สวัสดีวัยรุ่น All Star ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับใน map All Star เออกูก็หวัดดี All Star กูก็ต้องอยู่ใน map All Star ดิวะเออแล้วกูจะพูดทำไมล่ะเนี่ยเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะเห็นในชื่อปกคลิปไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ ก็คือวันนี้เรานะครับจะมาหา ห้า ตัวละครนะครับ ที่ในเรื่องโคตรเก่งแต่ในเกมโคตรกากนะครับ มาดูกันว่ามันจะจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะเพราะว่าตัวละครที่อยู่ใน map All Star Tower Defense เนี่ยบอกได้เลยว่ามีประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านตัวนั่นเองครับเรียกได้ว่าเยอะโคตรๆแล้วก็มาจากร้อยพ่อพันแม่ในเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่ผมจะยกมา ห้า ตัวเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ตรงใจกับคนที่ดูอยู่นะเออมันก็อาจจะไม่ได้ตรงใจอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราอาจจะนั่งเอียงซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดูเอียงขวา ก็ <laughs> ก็เหี้ยแล้วไม่ใช่อย่างนั้นครับก็คือไม่รู้ว่ามันจะตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่าหรือว่าแบบท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยพี่มันก็เก่งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในเรื่องมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่พี่ในเกมมันก็ตั้งตามนั้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้าตัวละครที่ผมจะยกมาเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าว่าเกมโคตรกากเมะโคตรเก่งนะครับโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าไป
ร้าน FIZzy Shop บริการเกี่ยวกับเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นการกดผลกด game pass map Blox Fruits King Legacy และยังมีบริการกด gift item map ต่างๆ มากมาย รวมถึงขายไอดีไก่ตัน และที่สำคัญเลยนะครับ มีการแจกของรางวัลเกือบทุกๆวัน ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในหน้าเว็บแฟนโดมแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า แต่พอแปลไทยมันมันอ่านอย่างนี้นะเว้ย โอเค ก็จะเห็นว่ามันมีตัวละครมากๆมากมาย <laughs> ให้เราเลือกกันนะครับ แล้วก็จะมี stat ให้ดูด้วย เช่นเอเลนเดี๋ยวรีวิวเว็บก่อนไม่ได้จ้างนะ แต่ว่าเออมันเป็นเว็บดีนะครับ เป็นเว็บฟรีสามารถเข้ามาดูได้ เห็นไหมก็จะมี stat มีอะไร แต่ก็จะมีโฆษณานิดหน่อยนะครับ เออ มี buff มี buff อะไรมีอะไรให้เราดูด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ผมจะเอาเฉพาะตัวละครที่ผมมีอยู่ในเกมนะครับ อยู่ใน map อ่ะ เออ เอามาแบบเอามาในคลิปนี้ แต่ว่าคือที่ผมใช้ในเว็บนี้เพราะว่าผมขี้เกียจเข้าไปรีวิวในเกมไง มันรีวิวยากนะครับ เออ ในนี้มันมี stat อะไรให้เราดูเนาะ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะครับ ผมจะวัดความสามารถในอนิเมะเฉพาะที่ผมได้เห็นที่ผมได้ดูเท่านั้น เพราะว่าบางตัวละครไอ้เหี้ยในอนิเมะโคตรกากเลยในมังงะโคตรเก่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่นับในมังงะนะครับ โอเคเนาะ และก็ต่อมาอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่เคยดูอนิเมะที่ผมจะพูดต่อไปนี้ไม่เคยดูตัวละครที่มาจากอนิเมะที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยก็อย่าเพิ่งด่าผมหรือว่าอะไรให้ไปดูก่อนแล้วกันนะครับ หรือว่าให้ไปศึกษาก่อนเพราะว่าบางทีน้องๆอาจจะไม่เคยดูแล้วก็มาด่าผมว่าพี่ตัวนี้มันคือตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็แนะนำว่าไปศึกษาก่อนโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ตัวแรกนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยก็น่าจะคิดตรงกันนะครับนั่นก็คือวันไหน <laughs> อะไรเนี่ยไวสแตนเหรอไวสแตนหรือเปล่าอ่านว่าอะไรวะไวสแตนใช่ไหมน่าจะประมาณเนี้ยไวสแตนสแตนอะไรสักอย่างนี้แหละเออเอาเป็นว่าก็คือหนวดขาวนั่นเองครับเออหรือว่าเอ็ดเวิร์ดนิวเกตของเรานะครับบอกได้เลยว่าในเรื่องวันพีซไม่ต้องพูดเยอะนะเอาง่ายฉายาของเขาก็คือ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอ่ะมึงคิดสภาพดิท่านผู้ชม คือแบบชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในเรื่องวันพีซและเรื่องวันพีซแม่งคือแบบเรื่องการ์ตูนอนิเมะมังงะที่โคตรพ่อโคตรแม่จะแบบดังเลยก็แบบอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้แล้วมึงคือชายที่แกร่งแกร่งที่สุดในเรื่องอ่ะแต่พอมาใน All Star มึงคือตัวละครที่แบบโคตรจักแบบโอ้โหไม่ได้บอกว่าจะกากนะคือเอาง่ายนะไม่ต้องแบบเอ่อแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องโลกสวยนะครับแบบว่าเฮ้ยพี่มันก็เก่งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยพี่จะไปด่ามันกากกากคือกากไม่ต้องโลกสวยทุกคนน่าจะรู้ทุกคนน่าจะเห็นใครที่ดูใครที่เล่น All Star น่าจะแบบเออพอดูได้ว่า stat อย่างเงี้ยคือกากนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องโลกสวยนะโอเคมาดู stat กันหน่อยดีกว่านะครับดูนะเนี่ย stat นะครับก็หนวดขาวตัวนี้เป็นหกดาวด้วยนะเป็นหกดาวหกดาวคือตัวละครที่มีระดับเยอะที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับอันนี้เราจะไม่นับขั้นหนึ่งขั้นสองของแบบเอ่อเบบี้เบบี้เบจิต้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนับแบบเป็นดาวอันนี้คือหกดาวตัวเดียวน่าจะดูตัวเดียวในคลิปนี้นะบอกได้เลยว่ามันเป็นหกดาวนะครับมันขึ้นชื่อว่าหกดาวมันก็น่าจะต้องเก่งอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรีวิวกันหน่อยดีกว่าอันนี้มี orb ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม buff ให้ด้วยนะครับอ่ะรีวิวเมล max ไปเลยนะครับก็นี่ครับ damage เริ่มต้น สองพัน นะครับระยะ ยี่สิบห้า cooldown ห้าวินะครับถือว่าเป็น stat ที่ ไม่ใช่หกดาวในยุคนี้เลยนะครับคือไม่ใกล้เคียงเลยอ่าเรายอมรับว่ามันมานานแต่ว่ามันไม่ใกล้เคียงเลยนะครับเออคือแบบหกดาวยุคนี้ damage เริ่มต้นมันโอ้โหมันก็ประมาณหลักหมื่นแล้ว แต่ตัวนี้มีทั้ง orb เบล max แล้วก็มี buff damage เริ่มต้น สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็พอ max เนี่ย damage นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่น แลดูเยอะนะเอาจริงแลดูเยอะนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่หนวดขาวมี orb ในช่วงเวลาที่หนวดขาวเข้ามาเนี่ยคือเขาก็ไม่นิยมใช้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันแทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยยี่สิบเก้า cooldown หกวินะครับมีแบบเอ่อ skill สึนามิด้วยนะครับก็ดูเหมือนเท่นะดูเหมือนแบบโอ้โหยิ่งใหญ่แต่จริงๆใช้งานจริงไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะผมบอกเลยนะถามว่าเล่นได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าตัวอื่นดีกว่าเยอะสี่ดาวบางตัวยังดีกว่าเลยใช้ตังค์ up หนึ่งหมื่นดูเหมือนน้อยในยุคนี้นะแต่บอกมันมันไม่ได้จริงๆตัวเนี้ยนะครับเออผมอยากให้อนาคตมีขั้นหนึ่งขั้นสองอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าคือมึงเป็นตัวละครที่โคตรเก่งในเรื่องอะแต่พอมาในเมะคือไอใน map คือไม่ได้เลยจริงๆครับ ตัวต่อมานะครับตามมาติดๆจากเรื่องวันพีซเลยทีเดียวเชียวนะครับนั่นก็คือเจ้าฟูจิโทระของเรานั่นเองครับหรือเรียกง่ายๆว่าพลเรือเอกคนใหม่แทนเอ่อพวกเซตเก่าที่มีอาคาอินุมีอะไรคิซารุอะไรพวกนี้เนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครที่ดูอนิเมะวันพีซน่าจะรู้ว่าพลเรือเอกในเรื่องเนี่ยโคตรเก่งนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะเพราะว่าผมส่วนตัวผมก็อยู่ฝั่งแบบโจรสลัดไงไม่ได้อยู่ฝั่งทหารเรืออยู่แล้วนะครับแต่ทุกคนน่าจะพอรู้ว่าพลเรือเอกเนี่ยไอ้เหี้ยคือถ้าเทียบนะถ้าเทียบแบบในเรื่องอ่ะผมว่าพลเรือเอกนี่คือน่าจะติดประมาณแบบความความสามารถฝีมือประมาณ top แบบยี่สิบของเรื่องเลยไม่ก็ top สิบของเรื่องบางตัวนะเพราะว่าพลเรือเอกบางคนกับพลเรือเอกอีกคนแบบฝีมืออาจจะห่างชั้นกันอะไรเงี้ยแต่ฟูจิโทระผมเคยเห็นฝีมือของเขานะครับก็ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยเป็นนักดาบที่เรียกได้ว่าก็สุดสุดคนหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือพลเรือเอกเลยนะเว้ยพลเรือเอกเลยนะเว้ย เออคือมึงคือพลเรือเอกอะนะครับตัวนี้นะครับฟูจิโทระมี buff ด้วยนะเอ้ยมี op ด้วยนะครับเอ่อเดี๋ยวเราจะ buff คืออ่ายอมรับเรื่องนึงว่าตัวนี้ก็มานานเหมือนกันนะมาเป็นปีแล้วแล้วก็มี op เมื่อสี่เดือนที่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างนานนะแต่เอาจริงผมรู้สึกว่ามันก็คือ stat มันมันโอ้โหผมว่ามันน้อยเกินไปนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับระยะสิบห้า cooldown ห้าวินะครับแล้วก็พอ max เนี่ยนะครับระยะนะครับอยู่ที่สามสิบสอง เดี๋ยวจะข้ามไประยะทำไมวะเออมันมันเห็นวึบแล้วมันผมอ่านเลยไงนะครับระยะสามสิบสอง damage แปดหมื่นสี่พัน นะครับ cooldown หกวิอันนี้คือ buff buff แล้วอ่า buff แล้วใส่ op แล้วนะครับก็นี่ครับมันก็ถือว่าเป็น stat ที่ผมว่าไม่มันมัน คือจริงถ้าตัวนี้มาเมื่อสักเจ็ดไม่ไม่ไม่มันถ้าตัวนี้มี op แล้วก็ได้ damage เท่านี้ได้ stat เท่านี้เมื่อสักประมาณสิบเดือนที่แล้วนะครับหรือไม่ก็ปีหนึ่งที่แล้วตัวนี้จะเก่งนะแต่พอมันมี op เมื่อสี่เดือนที่แล้วผมรู้สึกไม่เก่งเลยอะนะครับและที่สำคัญที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เก่งเหมือนในอนิเมะดู op มันครับ op มันครับเพิ่ม damage เริ่มต้น สองพัน แล้วครับแล้วก็ damage up ขั้นต่อไปบวก สองพันห้าร้อย นะครับบอกได้เลยว่า op นี้โคตรโหดนะครับ op โหดเหี้ยๆเอาง่ายๆเลยคือถ้าตัว op ตัวนี้ใส่ให้กับคีระหกดาวแล้วมีผลนะคีระแม่ง damage แบบทะลุแบบหนึ่ง trillion เลยอะนะครับไม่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 น่าถึงผมว่าน่าจะประมาณสัก ถ้าบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะประมาณ สอง บี เอ๊ะเออมันจะประมาณ สอง บี ถ้าบวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มันก็ประมาณ ยี่สิบ บี ได้นะครับก็ประมาณแบบโอ้โหถ้าใส่ op ตัวนี้ให้กับคีระผมว่าน่าจะราวๆแบบคีระน่าจะกดทีนี่คือน่าจะได้หลัก trillion อะนะครับคือ op มันโหดมากผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย op มึงโหดขนาดนี้แล้วอะแต่ตัวมึงยังกากอ่ะเออคือตัวมึงยังไม่ติด meta แล้วคนยังไม่นิยมใช้อ่ะผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เลยครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยคือพลเรือเอกเลยนะถึงแม้ว่าบทไม่เยอะนะครับแต่ว่าในเรื่องคือพลเรือเอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันห่างชั้นกับในเรื่องจริงๆนะครับ และต่อมานะครับเปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะครับมาจาก My Hero Academia ของเรานะครับนั่นก็คือ All Might นั่นเองครับหรือว่า All for One เอ้ยไม่ใช่ All for One ตัวร้ายนี่หว่า All Might นี่แหละถูกแล้วนะครับอ่าก็ All Might ครับเป็นตัวละครที่มาแบบช่วงแรกๆช่วงแบบเปิดแบบ map ใหม่ๆเลยนะน่าจะประมาณมาในอัปเดตอัปเดตหนึ่งอัปเดตสองของ map เลยก็ว่าได้และก็เป็นตัวละครที่ผมสุ่มครั้งแรกและก็ได้เอ้ยไม่ใช่เป็นตัวละครห้าดาวตัวแรกที่ผมได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเมื่อสมัยแต่ก่อนที่มันมาใหม่ๆถือว่าเก่งนะถือว่าเก่งเลยนะครับ damage อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับระยะยี่สิบห้า cooldown ห้าวินะครับก็ในยุคนั้นน่ะถ้าเกิดว่า cooldown ห้าวิแล้ว damage ประมาณหลักร้อยบวกๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะในยุคเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเลยหนึ่งปีที่แล้วเลยนะเว้ยนะครับใช้จ่ายทั้งหมดหรือว่าอัพทั้งหมดเนี่ย สี่พัน ถือว่าค่อนข้างเยอะในหนึ่งปีที่แล้วเลยนะครับเพราะว่าตัวฟาร์มเงินเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับและก็พออัพ max นะครับ damage จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับระยะสามสิบห้า cooldown ห้าวินะครับก็ เรียกง่ายๆว่าสู้สามดาวบางตัวในตอนนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำอย่างเช่นตัวแบ็กแมนที่เป็นสามดาวอะ damage หรือว่า stat ผมว่าดูดีกว่า All Star อีกนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันห่างชั้นกับในเรื่องเพราะว่าถ้าเกิดในในเรื่องเนี่ยผมว่า All Star เนี่ยน่าจะมีพลังแบบเป็นอันดับต้นๆของเรื่องผมว่าน่าจะอันดับหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะแม้หนึ่งก็สองอ่ะในช่วงที่เขา hot hot peak peak นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมันอยู่ใน map All Star แล้วไอ้เหี้ยคนละคนเลยนะครับคนละคนจริงๆแต่ยอมรับผมยอมรับตรงนี้เลยว่าเมื่อหนึ่งปีที่แล้วที่ผมสุ่มได้เขาผมใช้ตัวเขาเป็นตัวแบบลง story หลักเลยนะเออแบบมันถือว่าค่อนข้างเก่งในแต่ก่อนจริงๆแต่ว่าในตอนนี้มันไม่ได้เลยนะครับมันไม่ได้จริงๆนะครับเออแบบผมอยากให้มีหกดาวอะตัวเนี้ยผมไม่ได้เป็นแฟน All Star นะเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นแฟนออไมแต่ผมอยากให้ตัวนี้มันดูดีขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับแฟนๆออไมจะได้รู้สึกชื่นใจนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมรู้สึกว่าห่างชั้นจริงๆนะครับกับในยุคนี้นะ <laughs> ไม่ไหวจริงตัวนี้นะครับ และตัวต่อมานะครับนี่เปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะครับเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วนะมาจากเรื่องเจ็ดบาปของเรานั่นเองครับอ่าก็หนีไม่พ้นพระเอกอย่างเมริโอดัสเฮ้ยเมริโอดัสต่างหากล่ะ <laughs> ก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าห่างชั้นจริงๆกับในยุคนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่มาได้นานแล้วเหมือนกันผมว่าก็ประมาณรุ่นเดียวกับออไมเลยก็ว่าได้นะครับประมาณนั้นเลยนะครับโอ้แล้วดูสโลแกนตรงเนี้ยนะครับน่าจะตรงนี้น่าจะสโลแกนนะถ้าคุณตายคุณจะไม่มีวันตายจริงๆ หากเป้าหมายคุณยังคงอยู่คุณจะไม่ตายนั่นคือความหมายที่แท้จริงของอัศวินนะครับเออเป็นไงโอ้โหคติเตือนใจไปเลยดีนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าดูดีกว่าออไมเมื่อกี้นะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่ม stat ดู stat กันหน่อยดีกว่านะครับก็ damage หกร้อยนะครับระยะสิบห้า cooldown ห้าวินะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแต่ถ้าตอนนี้ก็คือ <laughs> ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พอ max นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่นะเออเยอะอยู่นะ damage หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแต่ว่าระยะยี่สิบห้า cooldown สี่จุดเจ็ด วิเอาจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าเกิดระยะของเขาเนี่ยประมาณสักหกสิบไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดระยะของเขาประมาณสัก เก้าสิบนะครับและตีทรงกลวยนะครับถือว่าเป็นตัวที่โอเคอยู่นะเพราะว่า cooldown ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ใช้ตังค์ ห้าพัน เฮ้ยถ้าเกิดเอาดีๆตัวนี้คือระยะเยอะเนี่ยผมว่าโอเคอยู่แต่ว่าระยะแค่นี้ผมว่าไม่ไหวจริงๆกับในยุคนี้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ห่างชั้นจากในเรื่องจริงๆเพราะว่าเขาคือพระเอกคือผมไม่ได้ดูเรื่องเจ็ดบาปนะไม่ได้ดูแบบตามติดอะไรเป็นเป็นแฟนขนาดนั้นแต่ว่าผมเคยดูอ่า The Movie แล้วก็ดูผ่านๆนิดนึงก็พอเห็นว่าเอ้ยตัวนี้ก็คือเป็นพระเอกที่เก่งอีกคนนึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหใน map ก็อยากให้มีหกดาวเพิ่มบ้างแต่ตอนนี้ถ้าใครได้เห็น All Star ได้ดูเนี่ยน่าจะพอรู้ว่า All Star เขายังไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องของเจ็ดบาปเท่าไหร่ยังไม่ค่อยใส่ตัวจากเจ็ดบาปมาผมว่าอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีหกดาวของเมลิดัสเข้ามาหรือว่าอาจจะมีตัวจากเจ็ดบาปเข้ามานะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็อยากให้มีหกดาวจริงๆนะครับ และตัวสุดท้ายในคลิปนี้ของเราแล้วนะครับ บอกได้ว่าตัวนี้หลายคนไม่ค่อยรู้จักกัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่ใน map นะครับ นั่นก็คือเจ้าเมใจนั่นเองครับอ่าก็คือหลายคนอาจจะไม่เคยดูเรื่องนี้นะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเรื่องมันคืออะไรน่าจะชื่ออาลาดินหรือเปล่า เออ น่าจะใช่อาลาดินที่มีพระพระเอก เอ้ย ที่มีเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาชื่ออาลีบาบานะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมเคยดูอยู่แล้ว ผมบอกได้เลยว่าเมใจคนนี้คือค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ในเรื่องนะ คือเป็น เออ ระดับ จะเรียกว่าพระเจ้าได้ไหม เออ ก็น่าจะเรียกได้นะครับ ว่าระดับพระ คือไม่เชิงว่าพระเจ้า แต่ว่าก็เป็นคนแบบครอบครอง คือพ่อแม่ของเขาเนี่ยคือคนที่ครอบครองโลกก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ลูกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ว่าลูกเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรมา มา อ่ามาแบบกอบกู้โลกจากผู้ร้ายแล้วกัน เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ แล้วก็บอกได้ว่าตัวนี้ในเรื่องถือว่าเป็นตัวที่มีความสามารถอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอใน map เนี่ยหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งมีตัวนี้อยู่แล้วก็น่าจะไม่อยู่ในตู้แล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็ damage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสิบ นะครับ ระยะ สิบห้า cooldown ห้า วิคล้ายๆเมโลดัสเลยนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็พออัพ max เนี่ย damage จะอยู่ที่ สี่พัน ก็ถือว่าห่างจากเมโลดัสเยอะเลยประมาณ สามสี่ เท่าก็ว่าได้นะครับเออก็ตัวนี้มาน่าจะมามามาช่วงแรกๆเหมือนกันนะครับระยะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด cooldown สามจุดเก้า วินะครับ แล้วก็เนี่ยครับเวลาโจมตีเขาจะอัญเชิญแบบเขาเรียกว่าอะไรอัน stand ละกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอาลาดินหรือเปล่าตอนเนี้ยนะครับเออแบบอัญเชิญ stand ออกมานะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ คือ cooldown เร็วก็จริงแต่ว่าระยะ ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็นี่นี่มีให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับอ่าก็ใช้ตังค์อัพไปประมาณ สี่พัน นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าห่างชั้นจากในเรื่องพอสมควรใครที่ได้ดูนะครับได้ดูเรื่องนี้ที่เขาแสดงที่เขาอยู่ในเรื่องอ่ะน่าจะพอรู้ว่าเอ้ยมันห่างจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าตัวละครที่ผมพูดไปอาจจะไม่ได้ตรงใจกับทุกคนนะ แต่ว่าก็ทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าเอ้ยพี่อย่างงู้นอย่างนี้นะเออตัวนี้ผมว่ามันก็ได้อยู่นะเออปึ๊บปึ๊บอะไรก็ว่าไปนะครับคลิปนี้ไม่มีล่าเจอกันคลิปหน้าครับผม